Chevrolet Trailblazer ใจถึงก็ไปถึง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับรายการคลิกไปเที่ยวไปทุกวันเสาร์เวลา2ทุ่มครึ่งทาง Travel Channel True Vision 73 แห่งนี้นะครับผมและวันนี้ผมยังอยู่กับทีซีแมน
สวัสดีครับพี่น็อตครับ
ครับผมเราสองคนยังอยู่ที่พัทยานะครับผมเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ผมได้พาน้องแมนไปเที่ยวรอบพัทยาแล้ว
สัปดาห์นี้ผมจะพาพี่น็อตเที่ยวบ้างซึ่งสถานที่ที่ผมจะพาไปไม่ธรรมดาแน่นอนนะฮะเพราะว่าจริงๆวิวตอนนี้ข้างหลังของเราเนี่ยนะฮะสัมผัสบรรยากาศพัทยาลมทะเลเสียงคลื่นนะฮะแต่ว่าที่ผมพาไปพิเศษมากสวยมากอลังการเหมือนกันแต่ยังไม่บอกตอนนี้
ใช่แล้วครับ ครับ
ว่าเป็นอะไรแน่ๆแต่วันนี้เนี่ยนะฮะเดี๋ยวเราจะเดินทางกัน
ใช่แล้วเดินทางด้วย Chevrolet Trailblazer นะครับด้วยเครื่องยนต์ Duramax ดีเซลนะครับโอ้โห แรงดั่งใจปลอดภัยหายห่วงเพราะชีวิตของเราไม่ได้มาด้วยโชค
<laughs> ผมชอบอันนี้ที่สำคัญครับประหยัดน้ำมันด้วยฮะคุณผู้ชมครับฮะ
<laughs> ใช่ครับพร้อมไหม
พร้อมครับผม
รถพี่จอดอยู่นี่
ครับผมนะรถบ้าเลยครับพี่
ข้างบนโน่น
รถไม่ใช่เรืออันนี้เราให้ดูวิวก่อนเพราะว่าวิวเนี่ยจะสวยมากแต่ที่ที่เราไปพิเศษกว่านี้ยังไงตามกันมาฮะ
ไป ครับผม ครับผมตามกันมาเลยครับ แล้วตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับคุณปิติโชคนะครับกรรมการบริหารนะครับศูนย์แสดง
แสดงเรือพระราชพิธีจำลอง 4 มิติครับผมสวัสดีครับ
เรือพระราชพิธีจำลอง 4 มิติสวัสดีเป็นทางการครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
ครับ
เพราะว่าผมอยากจะบอกว่าจริงๆผมชอบมากเลยนะเพราะจริงๆแล้วถ้าเกิดเรามองไปเนี่ยนะฮะในประเทศไทยเนี่ย ไม่ค่อยมีใครที่จะมาสนใจเรื่องนี้นอกจากที่แบบว่าต่อปีเนี่ยจะมีการแสดง
เรือสักครั้งหนึ่งต้องไปดูของจริงด้วย
ใช่ ใช่
ที่มาที่ไปครับทำไมถึง
จริงๆแล้วไม่ใช่ต่อปีนะ
จริงเหรอฮะ
ครับ
ตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชของราชมาเนี่ย
ครับ
56 ครั้ง
16 ครั้งเอง
16 ครั้งใน
ในแม่น้ำเจ้าพระยาที่เราเห็นนะครับ
ครับผม
เพราะนั้นเป็นสิ่งที่หายากและมีโอกาสน้อยมาก
ครับ
ครับผม
ครับ
ผมเองอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย 60 กว่าแล้ว
อ่าฮะอ่าฮะครับ
ครั้งเดียวที่ได้ดู
ได้ดูของจริง
ที่แม่น้ำเจ้าพระยาใช่
เรายังไม่เคยได้ดูสักครั้งเลย
อ๋อเขาเรียกว่าพระราช เรือในพระราชพิธีพยุหยาตราณชลมาศ
ถ้าเราจะเรียกเรือพระราชพิธีก็คือเรือที่พระองค์ท่านไม่ได้เสด็จอยู่ด้วยแต่ถ้าเป็นพระยุหยาตราทางชลมารคแล้วหมายถึง
อืม
ท่านเสด็จ
พระองค์เสด็จดูเรือด้วย
อ๋อโอเคโอ้นี่ผมเพิ่งทราบนะ
ไปด้วย
ครับทั้งหมดตั้งแต่เริ่มก่อสร้างลำแรกคือสุพรรณหงส์
ครับ
ครับ
ครับผม
จนถึงปัจจุบันนี้16 ปี
16 ปีที่เริ่มแบบสะสม
ถามว่าทำไม เราจำลองเรือจากความเป็นจริงเนี่ยก็คือเรือขนาด40 เมตรเนี่ยให้เหลือ4 เมตร10
ครับ
เท่าของของจริง
อ๋
อ๋อครับ
โดยใช้ช่าง10
อ
หมู่เพราะนั้นท่านจะเอามาตราส่วนและความส่วนละเอียดนั้น
อืม
เป๊ะเลยทุกอย่าง
เป๊ะเลยออกมา
ผมมีคำถามครับผมเชิญฮะ
แล้ วแกะด้วยไม้สักทอง
ครับ
ลงรักปิดทอง
โอ้โห
สวยงามมาก
เหมือนจริงไหม
คือเหมือนเรือพระราชพิธีจริงๆเลยเพียงแต่ว่าจำลองลงมาเท่านั้นเอง
เหลือแต่จำลองลงมาเท่านั้นเอง
ทำไมถึงได้สร้างเป็นแบบ
อะไรเป็นแรงบันดาลใจครับในการสร้างที่ตรงนี้
เขาเรียกว่า ที่แบบสร้าง
อ๋อครับ
ขึ้นมา
สิ่งเหล่านี้ขึ้นมา
ท่านประธานบริษัทเนี่ย ท่านเป็นอดีตท่านเป็นผู้สร้างเมืองจำลองคือมินิสยาม
อ๋อ
อ๋อ
ก็สร้างอะไรที่มันจำลองมา
ครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
เรื่อยๆสมัยสร้างมินิสยามเราเดินทางกันรอบโลกเลยไปเอาสิ่งต่างๆมาอยู่ตรงนั้น
ใช่ใช่ใช่ ครับผม
ใช่
ทีนี้ ก็เลยคิดว่าอีกสิ่งหนึ่งที่ควรจะทำ
ครับ
ที่มันจะหาดูได้ยากเพราะประเทศต่างๆไม่มีกองเรือพระราชพิธี
อืม
ครับ
ใช่ไหมครับอย่างล่าสุดที่เราดูที่อังกฤษเป็นไงครับ
ครับ
อังกฤษ
อะไรก็เรือ
ครับ
เป็นเรือธรรมดา
หลากหลาย
อ่าอ่าอ่า
เรือธรรมดาหลากหลายครับ
เป็นเรือเครื่องยนต์
ครับ
แต่เรือที่ประดิษฐ์และแกะสลักอย่างสวยงามงดงามไม่มี
ครับ ครับไม่มีฮะ
นอกจากประเทศไทย
ถูกต้อง
ครับ
ก็เลยเก็บสะสมตรงนั้นนะฮะ
ห้องที่แบบจัดแสดงที่นี่ทั้งหมดมีกี่ห้องฮะ
มี4ห้องด้วยกันครับอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่จะแนะนำให้กับนักท่องเที่ยวและนักเรียนนักศึกษาได้รู้ว่าความเป็น
ครับ
background ก่อนว่าเรือ
มา
ครับ
มี
อะไรบ้าง
อะไรบ้าง
แล้วเราจะแนะนำเกี่ยวกับฝีพาย
อ่าฮะ ครับ
เจ้าหน้าที่ประจำเรือ
ครับ
อ๋อ
มีใครบ้าง
อ๋อเราจะได้รู้
อืม
ห้องต่อไปเราก็จะพาไปสู่ห้องเขาเรียกว่า360องศา
อืม
ซึ่งเป็นห้อง ใช้ระบบในแอนิเมชัน
แอนิเมชันเลย
ครับ
เป็นเรื่องที่ในอดีตนะฮะเราไม่สามารถเอามาได้
ครับ
เป็นสงครามในอดีตท่านจะไม่เคยดูที่ไหนเลยนอกจากที่
อืม ครับ
อ่าฮะ
นี่ที่เดียว
อ่าฮะ
แห่งแรกของประเทศไทยและใน Southeast Asia
Southeast Asia
คือจอภาพยนตร์360องศา
ครับ
เสร็จแล้วเวลาไปอยู่ในท่ามกลางนั้น
อ่าฮะ
เราสัมผัสได้ด้วย
อืม
มีเสียง <laughs> เสียงที่มันออกมาเนี่ยแสงสีเสียงเนี่ยและแสงสัมผัสได้ด้วย
นี่ถึงบอกว่าสี่มิติ
ครับผมห้องต่อมาก็จะเป็นห้องเกี่ยวกับเรื่องของเรือแล้วก็
ที่สาม
อ่าฮะ
รูปเจ้าหน้าที่ประจำเรือนั่นแหละ
อ
ชุดอะไร
ตำแหน่ง
๋อชุด
เงี้ยนะ
เป็นชุด
ต่างๆ detail ตรงนี้
ซึ่งเราเอามาจากในวังเหมือนกัน
เป็นของจริงไหมฮะหรือเป็นแค่ภาพ
เป็นของจริง
ห้องสุดท้ายครับ
ห้องสุดท้ายคือห้องไฮไลท์ของเราก็คือ
ครับ
ห้องขบวนเรือทั้ง52ลำล่องลอยโดยมี
ยังไงนะ
conveyor ให้เรือนั้นหมุนเวียนไป
เรายังไม่เห็นภาพนะเอางี้เอาแค่แบบคร่าวๆก่อนนะฮะ
นึกไม่ออกเลยเนี่ย
ยังไม่นึกผมยังนึกไม่ออกนะเอางี้ตอนนี้ความสนุกมันอยู่ที่ว่า เราฟังกันนี้ก่อนเป็นแบบเหมือนการเปิดหัวก่อนพี่
เออ
แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปสัมพันธ์จริงว่าไอ้สิ่งที่เราจินตนาการนั้นถูกไหม
เออ คนที่เข้ามาชมที่นี่จะได้อะไรกลับไปบ้างครับเอาคนไทยก่อนคนไทยได้อะไรอ๋อ
เรา คนไทยได้อะไรเขาจะนึกรักประเทศเขาครับ
ครับ
ครับ
ความหวงแหนในวัฒนธรรม
ศิลปะวัฒนธรรมที่เรามีโดด
ศิลปวัฒนธรรม
เออ
เด่นกับชาติอื่นแน่นอนครับ
นักเรียนที่มานี่จะได้รู้เพราะผมเองเรียนตรงๆว่ากว่าจะค้นพบทุกอย่างเรียบเรียงเป็นเรื่องเป็นราวเป็นคำพูดเราค้นคว้าหากันตั้งหลายๆแห่งในที่หอสมุดแห่งชาติจดหมายเหตุต่างๆทหารเรืออะไรต่างๆถึงจะประมวลมาเป็นของเรา
เออเออ ครับ
อืม
กี่ปีฮะ
โดยเฉพาะ
16 ปีนี่แหละ
ไม่ในระยะเวลาช่วงแรกๆหลังก่อนเปิดนะฮะเรา
อ๋อ
ครับ
ไปวิ่งหาแต่ถามว่า
รวมข้อมูลมา
นักเรียนที่มาดูได้อะไรเราได้ไล่ลงซีดีเป็นคล้ายๆกับไกด์บุ๊กนักเรียนจะเปิดดูได้เลยว่าเรือนี่ชื่ออะไรรูปร่างเป็นยังไงเป็นการศึกษา
อืม อืม อืม
อืม
มันเป็นแหล่งทัศนศึกษาที่ดีที่สุดเกี่ยวกับขบวนเรือพระราชพิธี
ครับอืม ครับเติม
โดยเฉพาะอีกอย่างนะ
ครับ
คือกาบเห่เรือ
ครับ
เนี่ยเรามีเสียงของคนที่เห่เรือจริงๆในแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นคนเห่
อ๋อเราอัดเสียงมาเลยใช่ไหมโอ้โห
อัดเสียงไว้
อ๋อ
เวลาเดินเข้าไปสัมผัสในบรรยากาศมันจะมีทั้งเสียงออกมาด้วย
โอ้โห
เห่เรือ
เนี่ยควรจะดู
เปิดปิดยังไงบ้างที่นี่ฮะมาได้ทุกวันไหมครับ
ครับ เวลาเราเปิดนะครับเราเปิดตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 4 ทุ่ม
สี่ห้องใช้เวลากี่นาทีครับ
ทั้งหมดนี่ประมาณ 35-40 นาที
ไม่นาน
ไม่นาน
เป็นเวลาที่นักท่องเที่ยวก็ต้องความ
ไม่นาน
กำลังดี
ต้องการกำลังดีตรงนั้น
อืมครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับขอบคุณ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับผม